ศูนย์บริการวิชาการพัฒนาสังคมและจัดสวัสดิการสังคมในระดับพื้นที่ ดำเนินการโดยสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ หนึ่งถึงสิบเอ็ด มีวิสัยทัศน์คือ ยกระดับกระบวนงานให้เกิดประสิทธิภาพสู่การเป็นองค์กรดิจิทัล และองค์กรแห่งการเรียนรู้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้บุคลากรหน่วยงานสังกัดพม.อาสาสมัคร และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ได้รับความรู้ ทักษะ ข้อมูลสารสนเทศ และแนวทางการพัฒนาสังคม และจัดสวัสดิการสังคมที่เหมาะสมกับบริบทพื้นที่ และเพื่อพัฒนาการจัดบริการช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคม ผลงานปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ดำเนินการร่วมกับทีมวันโฮมพม.เจ็ดสิบหก จังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคีที่เกี่ยวข้องใน สี่ กิจกรรม โดยสรุปดังนี้ การจัดการความรู้หรือ เค เอ็ม เป็นการถอดบทเรียนความรู้จากนวัตกรรมทางสังคม หรือโครงการที่เป็นเลิศในพื้นที่ ผลงานกว่า หกสิบ เรื่อง อาทิ กลไกความร่วมมือผ่านกระบวนการพิจารณาให้ความช่วยเหลือ ผู้ประสบปัญหาทางสังคมในพื้นที่ การพัฒนางานประจำสู่งานวิจัย หรือ อาร์ ทู อาร์ เป็นการศึกษาวิจัยปัญหาอุปสรรคจากงานประจำของหน่วยงาน เพื่อหาข้อเสนอพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ผลงานกว่า หกสิบเอ็ด เรื่อง อาทิ แนวทางการพัฒนาระบบฐานข้อมูล เว็บแอปพลิเคชัน เพื่อตรวจสอบสิทธิ์รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดในจังหวัดกำแพงเพชร การดำเนินงานพื้นที่ปฏิบัติการพัฒนาสังคม หรือ Social Lab เพื่อเสริมสร้างชุมชนจัดการตนเอง นำไปสู่การจัดสวัสดิการสังคมอย่างเป็นระบบ โดยมีเป้าหมายมุ่งพัฒนาคนทุกช่วงวัย สร้างครอบครัวอบอุ่น ชุมชนเข้มแข็ง ผลงาน เจ็ดสิบหก พื้นที่ เจ็ดสิบหก จังหวัด อาทิ องค์การบริหารส่วนตำบลพลูตาหลวง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ศูนย์พัฒนาศักยภาพคนและหน่วยเคลื่อนที่ทางวิชาการในพื้นที่ทั่วประเทศ เพื่อให้บริการวิชาการประชาสัมพันธ์ภารกิจสิทธิประโยชน์ของประชาชนไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครั้ง ศูนย์บริการวิชาการพัฒนาสังคม มีคุณค่าต่อประชาชน ส่วนราชการและประเทศ เกิดผลผลิตผลลัพธ์ทำให้บุคลากรพม.อาสาสมัคร และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ มีความรู้ข้อมูลสารสนเทศ เพิ่มทักษะด้านการจัดสวัสดิการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคม เกิดกลไกภาคีในพื้นที่ โดยการมีส่วนร่วมพัฒนาชุมชนของตนเองอีกทั้งส่งผลกระทบทางบวกให้ประชาชน มีการพึ่งตนเอง สร้างครอบครัวอบอุ่น เป็นชุมชนต้นแบบจัดการตนเอง โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เพื่อเป็นการเปิดกว้าง เชื่อมโยง ทันสมัย เน้นประชาชนเป็นศูนย์กลาง สสว หนึ่งถึงสิบเอ็ด จึงมีแผนพัฒนาศูนย์บริการวิชาการด้วยระบบดิจิทัลดังนี้ ปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ สสว หนึ่งถึงสิบเอ็ด ได้เพิ่มช่องทางบริการงานวิชาการสู่ดิจิทัล ผ่าน ไลน์ Official Account ซึ่งเป็นการประชาสัมพันธ์เชิงรุกเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ทั่วถึงสะดวกรวดเร็ว มีความเป็นส่วนตัวประหยัดงบประมาณ และสามารถสื่อสารผ่านระบบอัตโนมัติได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อตอบโจทย์การพัฒนาประเทศ สู่แผนพัฒนาดิจิทัล และสอดคล้องกับสถานการณ์ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องจากการดำเนินงานด้านสังคม จำเป็นต้องใช้ข้อมูลหลากหลายมิติ ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย และเป็นปัจจุบัน เพื่อให้ผู้บริหารหรือผู้ปฏิบัติงานเข้าใจสถานการณ์ทางสังคมในระดับพื้นที่ สสว หนึ่งถึงสิบเอ็ด จึงได้จัดทำศูนย์ข้อมูลทางสังคมกลุ่มจังหวัด หรือ Thailand Social Data Center ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และมีการพัฒนาต่อยอดมาจากระบบ ที พี แมป โดยรวบรวมข้อมูล หก มิติได้แก่ สุขภาพ รายได้ การเข้าถึงบริการภาครัฐ การศึกษา ความเป็นอยู่ และครอบครัว สำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้การดำเนินงานประจำและงานโครงการสำคัญของกระทรวงพม.มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล สสว หนึ่งถึงสิบเอ็ด จึงมีงานนิเทศและติดตามงานหน่วยงานวันโฮมพม.ในพื้นที่ โดยในอนาคตจะมีการพัฒนาระบบการติดตามและประเมินผลที่สามารถเชื่อมโยงส่วนกลางและภูมิภาคเป็นภาพรวมของกระทรวงพม.เพื่อให้เกิดการบูรณาการพัฒนาคุณภาพชีวิตของกลุ่มเป้าหมายอย่างเป็นองค์รวมและครอบคลุมครบทุกมิติอย่างยั่งยืน